สวัสดีครับเราอยู่ที่บ้านไร่ปลายนานะครับเรามาชมแปลงอินทผลัมกันอีก หลังจากคลิปที่แล้วเราลงการผสมเกสรไปนะครับวันนี้เรามาดูเกสรที่ผสมไปแล้ว1วันนะครับเรามาดูก้านของเกสร ครับหลังจากที่ ออกจากจันทร์นะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสีก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับเราผสมซ้ำไปแล้วนะครับเห็นผงขาวๆนั่นก็คือผงแป้งนะครับแล้วก็ผสมตัวเกสรนะครับ ใส่แป้งไว้ไม่ให้ขึ้นเชื้อรานะครับกันติดกันชื้น ตัวนี้เราก็ผสมซ้ำนะครับตัวนี้เราผ่านไปประมาณ เกือบ2สัปดาห์นะครับ นี่ ตัวนี้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับ สีของเกสรก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับเริ่มเขียวตัว เมล็ดพันธุ์นะครับ ตัวอินทผลัมก็เริ่มเขียวขึ้นแก่เขียวแก่ขึ้นนะครับเม็ดโตขึ้น ที่เราให้ดูว่าการ ที่เราไม่ตัดช่อแข็งนะครับ ก้านมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันก็จะมีก้านแข็งๆตัวใหญ่ๆขึ้นมา ที่อยู่ตรงกลางตัวนี้เราไม่ได้ตัดออกนะครับมันก็เลยเป็น ก้านแข็งที่ไม่เป็นช่อที่สวยงามเท่าไหร่แต่ว่าก็ จับได้ผลผลิตอยู่นะครับ เราก็จะมาดูว่าจะรอดไปอีกกี่ต้นนะครับสำหรับต้นนี้นะครับอยู่1 2 3 4 5 6 6ทลายนะครับต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กติดดิน ซึ่ง ระยะเวลาของต้นนี้ก็เข้าปีที่4นะครับในการปลูก อาจจะ ต้นเล็กยังไม่สมบูรณ์เท่ากับบางที่ที่เขาต้นตัวโตๆนะครับแต่ช่อของเราช่อผลผลิตของเราก็ ค่อนข้างที่จะ ได้ผลนะครับ ต้นนี้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้มีอยู่ทลายเดียวนะครับ เป็นตัวเมียปีแรกนะครับต้นนี้ปีแรก ส่วนต้นนี้คือออก ดอกออกช่อปีที่2แล้วก็จะเริ่มเยอะขึ้นมาหน่อยสำหรับแต่ละลำต้นนะครับ เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ออกสามทลายนะครับ ออกจันมา3จันเราผสมเกสรไปแล้ว ก็เป็นลักษณะเดียวกันเราจะไปดูต้นแรกนะครับของสวน ของรุ่นนี้ของปีนี้นะครับ ว่า ลำต้นมันแตกต่างกันขนาดไหน นะครับต้นเล็กเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัวนี้เรามาดู นี่ ดูเมล็ดนะครับ ผ่านไปประมาณเกือบ1เดือนนะครับเดือนกว่าๆสำหรับรุ่นแรกของปีนี้เลย ผสมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ดูผล เริ่มโตขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ต้นที่นี่ครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ป้ายสีชมพูต้นนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับปีที่แล้วออกตัวผู้ ต้นนี้นะครับ จะเห็น ได้ว่าลำต้นมันออกด้านข้าง เพราะว่า มันเป็นหน่อที่แยกออกมานะครับลำต้นตายเนื่องจากว่า มันมีด้วงมากินนะครับ ด้วงกินต้นมัน ครับทำให้ลำต้นตาย แต่ว่าก็มีหน่อ ออกด้านข้างก็เลยยังไม่ได้แยกหน่อนะครับ อีกสักพักก็คงจะแยกหน่อแล้วก็ เปลี่ยนนะครับตัดต้นฝั่งนี้ทิ้งนะครับ ให้หน่อตัวนี้เกิดขึ้นมาแทน ตั้งให้ตรงนะครับปลูกใหม่ เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ของปีที่แล้วหน่อก็คงจะเป็นตัวผู้ด้วย นะครับ เราไปดูอีกต้นนึงนะครับ ต้นช่วงต้นแรกๆนะครับ ที่เกิด อยู่ฝั่งนี้นะครับ บางต้นเราก็จะทำการห่อเรียบร้อยนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว ต้นนี้นะครับก็ออกในช่วงของ ต้นแรกๆเหมือนกันเริ่มออกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ลูก ต้นก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนทลายอื่นก็เริ่ม โตขึ้นมาเดี๋ยวสักพักเราก็คงมาห่อ นะครับห่อเหมือนกันแล้วก็ใช้ตัวฟอยล์คลุมไม่ให้ โดนฝนโดนน้ำหมอกนะครับแต่ช่วงนี้ มันร้อนจัดก็เลย ต้องคลุมเฉพาะผ้ามุ้งกันแมลงอย่างเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ นี่ครับลูกของมันก็ร่วงเหมือนกันนะครับสำหรับตัวไหนที่ผสมเกสรแล้วเกสรไม่จับนะครับลูกมันก็จะร่วงหล่นเหมือนกันแต่ว่าตัวไหนเลยที่ไม่ผสมเลยนะครับ บางท่านที่บอกว่า ทำไมลูกถึงร่วงจับมาปีหนึ่งแล้วปีที่แล้วก็จับ ดอกออกจันเหมือนกันแต่ว่าลูกร่วงก็อาจจะเป็นเพราะการไม่ได้ผสมเกสรด้วยก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ นะครับ ก็ร่วงเหมือนกัน กิ่งก้านหนึ่งบางทีอาจจะได้น้อยเลย นะครับเราก็ลุ้นผลผลิตกันไปนะครับปรับเปลี่ยนไปตามช่วงฤดูกาล เนื่องจากปีนี้ก็เป็นปีที่2เองเราก็ยังคงเรียนรู้อยู่นะครับ มาดูอีกต้นนึงนี่ครับเริ่มห่อกันอีกแล้วต้นนี้ ร่วงหล่นเหมือนกันครับ จะเห็นว่าจะมีกิ่งก้านที่ร่วงหล่น ครับ ปีนี้ออกไปแล้ว30นะครับ นี่ถุงตัวนี้ก็ใช้เมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถุงห่อ ต้นเล็กๆครับต้นยัง โผล่จากพื้นไม่ถึงหัวเข่าเลยไม่ถึงเอวเลยนะครับ รุ่นเดียวกันประมาณ3 ปี 4 ปีครับปี 4 ปีรุ่นนี้ นี่ต้นนี้ครับต้นนี้ก็4 1 2 3 4 5 5ทลายนะครับต้นนี้ นี่ครับต้นใหม่อีกต้นหนึ่ง ครับ 5-6 ทลายนะครับ ปีที่แล้วก็ออกทลายหนึ่งก็ประมาณ 10 โลบ้าง 20 โลบ้างนะครับ บางอันก็3 ถึง 5 บ้างนะครับ มันก็แล้วแต่ช่อที่มันจับนะครับ การร่วงหล่นมันอยู่ที่การดูแลด้วยนะครับ เรา ศึกษาเรียนรู้เองนะครับ มันก็เลย ยังให้การดูแลผลผลิตยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องศึกษาอีกนะครับ ศึกษาจากเว็บไซต์บ้าง ศึกษาจากกลุ่ม การปลูกอินทผลัมบ้างนะครับ ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทนะครับ บริบทพื้นที่เราสภาพอากาศอาจจะไม่เหมือนของเขา เขาดูแลอีกแบบนึง เราดูแลอีกแบบนึงนะครับ แต่ก็ยืนพื้นด้วยการดูแลคล้ายๆกันนะครับ ลอกเลียนแบบ ของ ท่านอาจารย์ที่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับ หมดก็ประมาณนี้นะครับของวันนี้ อยู่นี่250กว่าต้นนะครับ ไม่ได้แยกเพศผู้เพศเมีย แยกในการปลูกนะครับ เราปลูกรวมกันไปเลย